ไม่เผาฟางนะไม่เผาฟางแล้วใช้รถตีดินเนี่ยเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็ ลงดินตีซับไปเลย
อืม
ได้ปุ๋ยด้วย ได้หมักดินด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องเผาฟางด้วย
อืม
มันลดต้นทุนตอนเราที่เราใส่ปุ๋ยน้อยลงปีแรกเท่านี้ปีสองเท่านี้ปีสามเท่านี้ มันจะลดลงไปเรื่อยๆ
อืม
ดินเราก็จะจะดีไปเรื่อยๆลดต้นทุนเรื่องเรื่องหมักดินเรื่องเรื่องปุ๋ยแล้วเนี่ยมันยังช่วยให้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันไม่เกิด ได้ปุ๋ยจริง
อืม
ได้ลดโลกร้อนจริงไม่ผิดกฎหมายด้วย ถ้าพอพูดถึงผู้ประกอบการความคุ้มค่าเนี่ย
ครับ
น่าลงทุนเพราะว่า วันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยหกสิบไร่ไร่ละสามร้อยเนี่ย
อืม อืม
นะครับ ก็ก็ไปคำนวณเอา
อืม
ถ้าเรามีให้เขาทำทุกวันเนี่ย
อืม
พิษณุโลกเนี่ยก็มียังมีไม่เยอะยังมีเป็นจุดๆอยู่แต่นี้ถ้าถ้ากฎหมายออกมาเรื่องไม่เผาเนี่ย
อืม อืม
ล้อยางมันใช้ไม่ได้
อืม
มันกดไม่ลงถ้าเป็นตีนตะขาบเนี่ยตีเนียนเลย
ทีเดียว
ทีเดียวเลยเรียบกริบสิบห้าวันย่ำเทือกได้เลยหวานได้เลย สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ลุงเยาทำมาสองสามปีเนี่ย
ครับ
ลุงเยาหมักหมักฟางลุงเยาใช้ปุ๋ยนิดเดียวอ่ะ
อืม
ตอนนี้ลุงเยาก็มีอาชีพทำนาเนาะแล้วก็ลุงเยาเนี่ยได้รับเลือกให้เป็น สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็เป็นประธาน ศูนย์ข้าวชุมชน
ตอนเนี้ยสิ่งแวดล้อมเรื่องการเผาตอซังฟางข้าวเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องของฝุ่นควันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ในมุมมองของ
ก็
ตัวแทนเกษตรกรอย่างลุงยาวลุงยาวคิดคิดเห็นยังไงกับมุมนี้ครับ
ก็ เคยทำงานให้กับเกษตรจังหวัดของผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดพิษณุโลกเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าพูดถึงเรื่องฟางเรื่องฟางเนี่ยถ้าเราไม่เผาอะ
ครับ
แล้วเราจะจัดการอย่างไร อันนี้ไปเห็น หลายๆที่ที่เขาเขาจัดการแบบ ใช้รถตีตะขาบ ตีดินเนี่ย มันกดลงถ้าเป็น ล้อยางเนี่ย มันกดไม่ลง
เดิมเดิมเดิมที่เรามีกันอยู่ก็คือมันจะเป็นการไถ
แทรกเตอร์ไปเป็นล้อยางมันต้องจุดก่อน
ที่เป็นรถล้อ รถ ถ้าเป็นรถล้อยางยังไงก็ต้องจุด
ต้องจุดถ้าไม่จุดมันทำไม่ได้ ถ้าเราทำเราทำแบบอัดฟางอัดฟางอัดฟางเสร็จก็ใส่ผานลากแต่ว่า
ก็จะช่วย อ่า
ผลกระทบก็คือต้นทุนมันสูงอัดฟางเฉลี่ยแล้วก็ตกสิบหกบาทต่อก้อน
อืมต้องอัดฟาง ครับ
สิบหกบาทต่อก้อนนี้เวลามันขายไม่ได้เอาเอามากองไว้เป็นหมื่นๆก้อนมันเป็นต้นทุนเป็นเงินเป็นสองสามแสนบาทเนี่ย
อืม อืม
ปกติก็แนวคิดก็คืออัดฟางแล้วต้องขายได้มันก็จะมีรายได้เพิ่ม
ครับ ครับ
ผลสรุปเสร็จแล้วเนี่ยฟางมันขายขายไม่หมด
ครับ
เปียกฝนก็เสียหายพอเสียหายมันก็ กลายเป็นที่จะเป็นรายได้ก็กลับกลายเป็นขาดทุน
อืม
ใช่ไหมอันนี้เวลาเรามาคิดใหม่เราไม่มองเห็นรถตีนตะขาบเนี่ยที่คนไทยเราผลิตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราไปเห็นว่าเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ย รถเกี่ยวเขาจะมีตัวกระจายฟางนะ
ครับ
เราไม่อัดละ
ครับ
ก็ ตีลงดินตีซับไปเลย
อืม
ได้ปุ๋ยด้วย ได้หมักดินด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องเผาฟางด้วย
อืม
ก็ถึงไม่ได้ขายฟางไม่ก่อให้เกิดรายได้ตรงเรื่องขายฟางแต่ทำให้ลดต้นทุนเรื่อง ลดการใช้ปุ๋ย ทำให้ดินสมบูรณ์ดีด้วย อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ที่ปฏิบัติมาแล้ว
มันลดการใช้ปุ๋ยลงได้ขนาดไหนครับ ถ้าลุงเยาที่เคยทำมาครับ
ก็ เราเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยเราเกี่ยวข้าวเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ใส่น้ำเลยใส่น้ำแล้วก็เอารถเนี่ยรถใหญ่เนี่ยเนี่ยรถตีนตะขาบเนี่ย
ครับ
ลงปั่นเลย
ครับ
ปั่น ฟางซับลงไปในดินเลยเขาเรียกว่าปั่นหมักดินเลย
ครับ ครับ แล้วถ้าทำแบบใหม่เนี่ย มันจะดีกว่าคุ้มค่ากว่ายังไงครับลุงเยาว่า
อ่า อ่าถ้าถ้าเราไม่เผาฟางนะไม่เผาฟางแล้วใช้รถตีดินเนี่ยมันลดต้นทุนตอนเราที่เราใส่ปุ๋ยน้อยลงปีแรกเท่านี้ปีสองเท่านี้ปีสามเท่านี้มันจะลดลงไปเรื่อยๆ
อืม
ดินเราก็จะจะดีไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วตอนนี้ลุงเยาทำมาสองสามปีเนี่ย
อืม ครับ
ลุงเยาหมักหมักฟางนะลุงเยาใช้ปุ๋ยนิดเดียวอ่ะ
อืม
บางครั้งก็รอบเดียวอ่ะอย่างอย่างเนี้ยตอนเนี้ยบางระกำโมเดลน้ำท่วมเนี่ย
ครับ
ฟางเน่าเต็มเนี่ย
ครับ
พอลาน้ำลด ทำนาใส่ปุ๋ยครั้งเดียว
อืม ปกติใส่กี่ครั้งครับ
สองถึงสาม
สองถึงสาม
ใช่
ครั้งหนึ่งนี่ตกประมาณเท่าไหร่ครับลุงเยา ต่อไร่ต่อ
แต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อืม
บางคนที่เผาอย่างเดียว
อืม อืม
ทำอย่างเดียว
อืม
บางบางคนใส่ถึงสองกระสอบถึงร้อยโล
อืม อืม ต่อไร่หนึ่ง
อย่างเราเนี่ยเต็มที่ สี่สิบโล
อืม
เขาเขาได้ไร่ละตันเราก็ได้ไร่ละตัน เราก็จะไปลดเรื่อง เรื่องเรื่องปุ๋ยเรื่อง
เรื่องปุ๋ย
เรื่องยาฆ่าแมลง
อืม
ไอ้พวกนี้เวลาดินดีแล้วแมลงมันก็มันเหมือนธรรมชาติมันมันช่วยกัน
อืม
อันนี้เราเราเราไม่ได้วิจัยแล้วแต่เรา
อืม
เราสัมผัสได้กับกับแปลงนาเราอ่ะ
เห็นอยู่ ครับ
เออ ว่ามันลดได้จริงลดต้นทุนเรื่องเรื่องหมักดินเรื่องเรื่องปุ๋ยแล้วเนี่ยมันยังช่วยให้ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันไม่เกิด
นโยบายของรัฐลุงเยาคิดว่าไงครับ ที่ว่าเรื่อง ลดการเผาห้ามเผาอะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่าเราก็เราก็เราก็เห็นด้วยเนาะเพราะว่า ปีสองปีมาเราก็เห็นแล้วว่า เวลาร้อน ก็ร้อนซะมากมาย
ครับ
เวลาฝนเป็นไงปีนี้เห็นเลยเห็นชัดๆเลยว่า
อืม
ชัดเจนเลย
ครับ
แต่ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ย ไม่มีทุนทรัพย์อ่าอย่างราคาปั่นราคาตีดินซับฟางเนี่ย
ครับ
สามร้อยห้าสิบ
ครับ
ไม่เผาฟาง
อืม
แต่ ถ้าเป็นล้อยางเนี่ยเขาปั่นสองร้อยห้าสิบแต่เราต้องเผาฟาง
อืม
ชาวนาก็บอกว่าต้นทุนมันเพิ่ม ถ้าเป็นหน่วยงานภาครัฐไปช่วยกับกลุ่มเกษตรกรเนี่ยจ้างตีดินเนี่ยให้ราคามันลดลงบอกพี่น้องเห็นว่าตีดินแล้วหมักดินแล้วเนี่ยมันดีเนี่ยต่อไปก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอะไรกับเขาแล้วเขาก็จะรู้ว่าอ๋อทำอย่างนี้ดีแล้วได้ปุ๋ยจริง
อืม
ได้ลดโลกร้อนจริงไม่ผิดกฎหมายด้วยแล้วที่ที่กฎหมายจะออกมาเนี่ยไม่ให้เผาเนี่ยแล้วจะให้เขาทำยังไง
อืม อืม
ในเมื่อเครื่องจักรมันไม่มีอ่ะมีน้อยอ่ะมีแต่ผู้ประกอบการอ่ะ
อืม อืม
แต่กลุ่มพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มศูนย์ข้าวชุมชนกลุ่มแปลงใหญ่พวกนี้มันมีมันมีทั้งประเทศ
อืม
ถ้ากลุ่มพวกนี้เขาเขาได้เข้าถึงเนี่ย เข้าถึงกับเครื่องจักรประเภทนี้ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเห็นกับตาเลยว่าการตีดินโดยที่ไม่เผาฟางเนี่ย มันก่อให้เกิด ปุ๋ยทำให้ดินดีเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง
จากประสบการณ์ของลุงเยาที่ผ่านทั้งเครื่องจักรกลทั้งการทำเกษตรมาเนี่ย เจ้ารถตีดินที่ออกแบบโดยเจ้าช้างไวไฟเนี่ยลุงเยาคิดว่ามันตอบโจทย์ตรงนี้ไหมครับ เรื่องประสิทธิภาพอย่างไรบ้างครับ
ของของของเจ้าช้างไวไฟเนี่ยของเขาเป็นเครื่องจักรที่มีคุณภาพไม่ไม่เสียง่ายไม่จุกจิกลุงเยาก็ลงทุน ใช้เครื่องจักรของเจ้าช้างอยู่แล้ว
อืม
ก็คุ้มเพราะลุงเยาก็ใช้มามาทุกอู่ใช้ทุกอู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็มาก็มาพอใจอยู่กับเจ้าช้างนี่แหละ
ครับ
เวลามีปัญหาเนี่ยเขาถึงไว แล้วก็มันอยู่ในพื้นที่เราด้วยเวลาบอกว่าสภาพมันเป็นอย่างนี้นะปรับปรุงให้มันเป็นอย่างนี้นะเขาก็กลับมา
ครับ
มาปรับปรุงให้
ครับ ผมเป็นคนหนึ่งอะฟังลุงเยาเฮ้ยอย่างนี้แนวโน้มรถตีดินก็น่าจะมาสิ ผมจะคุ้มไหมถ้าผมจะซื้อรถตีดินเนี่ยจะผมจะมีรถตีดินไปไปรับจ้างทำอะไรตรงเนี้ย
มันพูดไม่ยากหรอกเพราะว่าศักยภาพเนี่ย เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ย ถ้ามีให้เขาตี แปดสิบไร่เขาก็ตีได้
ต่อวัน
ต่อวัน แล้ว
ปกติเขารับจ้างกันตกไร่ประมาณเท่าไหร่ครับลุงเยา
ก็ พื้นที่มันอยู่ถ้าพื้นที่ไม่ไม่โลมจัดเนี่ยมันก็อยู่ที่สามร้อยยี่สิบ ถ้าโลมจัดก็สามร้อยห้าสิบสามร้อยเจ็ดสิบแล้วแต่
อืม อืมอืมแล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่ ครับถ้าพอพูดถึงผู้ประกอบการความคุ้มค่าเนี่ย
ครับ
น่าลงทุนเพราะว่า วันหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยหกสิบไร่ไร่ละสามร้อยเนี่ย
อืม อืม
นะครับ ก็ก็ไปคำนวณเอาถ้าเรามีให้เขาทำทุกวันเนี่ย
อืม อืม
พิษณุโลกเนี่ยก็มียังมีไม่เยอะยังมีเป็นจุดๆอยู่แต่นี้ถ้าถ้ากฎหมายออกมาเรื่องไม่เผาเนี่ย
อืม อืม
ล้อยางมันใช้ไม่ได้
อืม
มันกดไม่ลง มันกดไม่ลง ถ้าเป็นตีนตะขาบเนี่ยตีเนียนเลย
ทีเดียว
ทีเดียวเลยเรียบกริบสิบห้าวันย่ำเทือกได้เลยหวานได้เลยแต่ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรเขาก็เขาก็รู้เห็นนะแต่เขาเข้าไม่ถึงเพราะว่าเครื่องจักรมันน้อย
อืม
มีน้อย
ในมุมมองของลุงยาวก็คือรถตีดินนี่ไม่พอเลยไหมครับ
ถ้าในกลุ่มของบางระกำโมเดลนะในในพื้นที่เป็นแสนแสนไร่เนี่ย
ครับ
มีอยู่สองสามคัน มีอยู่แถวแม่ละหัน แล้วก็ทางบ้านกงคันหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม ยังไงก็คิวแน่นแน่นอน
คิดไม่ได้เลยไม่ได้เลย
<chuckles> ไม่ได้เลย
ถ้าถ้าจะได้ต้องจอง
อืม อืม
ต้องจองคิวไว้ตั้งแต่
อืม ข้ามปีเลย <chuckles>
ข้ามปีเลย มันมันมันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ว่ามาเป็นเรื่องคุยกันสนุกสนานนะเป็นเรื่องจริงๆเข้าไม่ได้
อืม อืม ครับ สุดท้ายครับลุงเยาครับ คิดว่าภาคเกษตรกรของไทยเนี่ยในอนาคตเนี่ยแนวโน้มมันน่าจะควรจะต้องไปยังไงทิศทางไหนต่อ ผู้ประกอบการจะอยู่รอดไหม
ผู้ประกอบการอยู่รอดแน่นอน ทุกอย่างตอนนี้มันใช้เครื่องจักรใช้เทคโนโลยีหมดแล้ว
อืม ครับ
เริ่มเริ่มทำนาเนี่ยเดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีอันดับแรกก็คือ พลังงานโซลาร์เซลล์
ครับ
สูบสูบน้ำด้วยระดับพลังงานแสงอาทิตย์
อา ครับ
อันดับที่สอง เรื่องเรื่องการทำตีดิน
ครับ
ถ้าใช้ล้อยางตีดินเนี่ยวันหนึ่งอ่ะสิบห้าไร่ใช่ไหม ถ้าทำนาตัวเองห้าสิบไร่เนี่ยอย่างน้อยต้องสองวัน
ครับ อืม เป็นล้อยาง
ล้อยางสองวันถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า ห้าชั่วโมงเสร็จละ เรื่องการพ่นสารเคมีเรื่องการใช้หว่านปุ๋ยเขาใช้โดรนหมดแล้ว
อืมใช้โดรน
แล้วการเก็บเกี่ยวก็ ก็ใช้รถเกี่ยวข้าวทางนั้น ไม่ไม่มีใครจะเอาเอาเคียวไปเกี่ยวแล้วแล้วรถเกี่ยวข้าวตอนนี้ ไม่ต้องไปยกไม่ต้องไปแบกไม่ต้องไปหาม
อืม ครับ
พ่นใส่รถเลย
จบเลย
จบเลยผู้ประกอบการก็ ก็มาเอาผลประโยชน์ตรงนี้ไปหมด
ครับ ลุงเยาว์ฝากจะฝากบอกอะไรกับพี่น้องเกษตรกร
ก็ก็อยากจะ ฝากข่าวไปถึงพี่น้องเราว่า ถ้ากฎหมายตัวนี้มันออกมาเนี่ย มันมีทั้งโทษจำคุก โทษปรับ เนี่ย มันไม่ใช่โทษเตือนเนาะแล้วเวลา เจ้าหน้าที่เขาเขาบังคับใช้กฎหมายแบบเคร่งครัดเนี่ย นะครับ ถ้าจุดไฟครั้งหนึ่งโดนปรับสองหมื่น นั่นกับเท่ากับเอาชีวิตเราไปแล้วใช่ไหม กฎหมายเนี่ยมันต้องออกมามันต้องมันต้องใช้เนี่ยเราก็ต้องเราก็เราก็ต้องยอมรับว่า เวลาอากาศมันเพี้ยนอย่างอย่างอย่างปีนี้ไม่ว่าเชียงรายเชียงใหม่ สุโขทัยเนี่ยกระเทือนลำปางเนี่ยน้ำมันมันมาขนาดเนี้ยนักวิชาการเขาบอกมันเกิดมาจากพวกนี้
อืม
ถ้าเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าอย่าไปใช้วิถีเดิม
อืม
มันช่วยได้จริงเรื่องการ
อืม
ไม่เผาเนี่ยช่วยได้ด้วยจริงๆเลยเพราะว่าลุงเยาทำมาแล้ว
อืม อืม
เยาทำมาหลายปีแล้วด้วย
ครับ
นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องเราใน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 พื้นที่เกษตรกรทั่วไปเนี่ย เวลารัฐเขาไม่ให้เผาเนี่ย สุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้เทคโนโลยี อ่าของใช้รถตีดินตีตะขาบนี่แหละที่จะช่วยเราได้แล้วก็การตีดินด้านหมักเนี่ยมันได้ปุ๋ยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลุงยาวบอกเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้ปุ๋ยแน่นอนได้ลดต้นทุนแน่นอน
อืม อืม
อ่าการการที่ทำให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มเนี่ยก็เป็นส่วนดี
อืม
ทำให้ตัวเองเนี่ยลดต้นทุนได้ก็ยิ่งเป็นส่วนดีขึ้นไปอีก
อืม อืม
ก็อยากจะบอกว่าตรงไหนที่ลดต้นทุนได้ตรงไหนที่เพิ่มรายได้
อืม
ก็อยากให้ทำตรงนั้นก็ก็ตอนนี้ทำอยู่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ให้กับตัวเอง
ครับ
ให้กับพวกเราเนี่ยนะครับ
ใครที่ดูอยู่สงสัยอยากสอบถามติดต่อลุงเยาได้ไหมครับ?
ติดต่อได้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สอง หก หก สอง ห้าลุงเยา ลุงเยาอ่าเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดพิษณุโลกลุงเยายินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำ